สกายออฟเลิฟที่ชอบ
อะไรคะ ชอบเพราะว่า
เพราะ
พอชอบอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ดิคือ
เหตุ
ตอนที่ได้ดูคือก็ยังเด็กอ่ะ แล้วก็คิดว่ามันคือมันคือชีวิตที่สวยแบบ เหมือนอยู่เด็กอะเข้าใจว่าเราจะแบบอุ้ยวัยใสอะแล้วฉันได้ดูเหมือนแบบชอบอ่านนิยายหรืออะไรแล้วพอได้ดูแบบนี้ เหมือนนิยายอะมัน
ก็มันทำจากนิยายการ์ตูนมันทำจากการ์ตูน
ก็นั่นแหละพี่ก็มันเหมือนนิยายแต่มันมันมันสื่อออกมาด้วย
อ๋อ
ด้วยการเป็นหนังอะเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็เลยแบบทำให้เราอินมากกว่าที่เราจะอ่านนิยายอะ
อืม มีเรื่องอื่นที่ชอบอันอีกไหม
ไอ้บอกชี
ไซบอกชีทำไมถึงชอบไซบอกชี
นางเอกหน้าเหมือนหนู
คนถ่ายได้เขี้ยวเลยทีเดียว
อันเนี้ยคือ อันเนี้ยคือจริงๆต้องหัวเราะใช่ปะ
กล้องแบบกล้อง
เพราะว่าเพราะว่าคำพุงอยู่ แล้วก็นั่นแหละ
กล้องดู
เป็นเอฟเฟกต์